อ่ะสวัสดีครับ ผม bomyanapat นะครับและถึงแม้ว่าปีนี้ Apple Event จะมีภาพหลุดข้อมูลหลุดออกมาเยอะมาก แต่ผมยกให้มันเป็น iPhone Event ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในรอบหลายปีเลยครับ วันนี้ผมอยากมาพูดถึง Product ทุกชิ้นที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับรวมไปถึงจุดที่มันเป็นไฮไลท์สำหรับบอมของแต่ละ device ซึ่งบางอย่างเนี่ยก็คาดหวังไว้แล้ว แต่ว่าบางอย่างเนี่ยก็ไม่ได้เป็นตามที่คาดหวังไว้นะ อย่างแรกเลยผมอยากพูดถึง iPhone Air นะครับ ซึ่งตอนแรกเราก็คาดหวังไว้ว่ามันจะเป็น iPhone 17 Air ใช่ป่ะ แต่ว่า naming เนี่ยเขาตั้งเป็น iPhone Air เฉยๆเลย ซึ่งมันเป็น iPhone ที่บางที่สุดที่เคยมีมาครับ ความหนาเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดหก มิลเท่านั้น ตัวเครื่องทำมาจากไทเทเนียม finish เป็นแบบขัดเงานะครับ แล้วก็เอา Ceramic Shield ทู สอง ชิ้นเนี่ยมาประกบกันกลายเป็น iPhone Air ครับ First impression ของบอมตอนที่เห็นหน้าตามันยังไม่ได้ดูdetail อะไรมากเนี่ย คือบอมรู้สึกใจเต้นเลยอะผมคิดว่าดีไซน์ของ iPhone Air เป็นดีไซน์ที่สวยมากๆครับ โดยเฉพาะตอนที่เขาใส่เคสใสให้ดูอะคือมันชื่อช็อตนั้นเลยที่ผมคิดว่าแบบว้าวทำไมมันดูclean จังเลย แต่ในด้านการใช้งานเนี่ยตั้งแต่ตอนที่มันมีข่าวลือออกมาแล้ว concern หลักๆ สอง อย่างของหลายๆคนเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องความทนทานกับเรื่องแบตเตอรี่ถูกปะซึ่งสอง concern นี้เนี่ยเขาก็ address ใน keynote เรื่องความทนทานเนี่ย Apple เขาเคลมไว้เลยนะว่า iPhone Air เนี่ยมันเป็น iPhone ที่ทนทานที่สุดที่เคยมีมา ซึ่งมันก็ประกอบไปด้วยเฟรมของตัวเครื่องที่ทำจากไทเทเนียมนะครับ ซึ่งมันทำให้ iPhone Air เนี่ยมันกลายเป็น iPhone รุ่นเดียวตอนนี้นะ ที่ทำมาจากไทเทเนียมครับ เพราะว่า iPhone 17 Pro เนี่ยก็เปลี่ยนไปใช้เป็นอลูมิเนียม unibody นะ ซึ่งเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังด้วย และที่ผมบอกว่าประกบเป็นแซนด์วิชเนี่ยมันคือ Ceramic Shield ทู ครับ มันเป็นรุ่นต่อของ Ceramic Shield นะ มันก็คือจะทนทานมากขึ้น ทนรอยขีดข่วนมากขึ้น แล้วก็ crack resistance สูงขึ้นครับ แล้วตามความเข้าใจของบอมเนี่ย iPhone Air มันถูกดีไซน์ให้มัน dense มากๆครับ หรือว่าอัด component ต่างๆเนี่ยให้มันแบบอยู่ชิดแน่นติดกันเป็นแบบชิ้นเดียวอะทำให้เวลาจะงอหรือว่าหักเนี่ยมันแบบทนทานมากขึ้น และที่มันถูกดีไซน์ออกมาให้ internals มันแน่นมากๆเนี่ยมันก็เกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่ด้วยครับ ที่พื้นที่ภายในเนี่ยเขาก็พยายามจะยัดแบตเตอรี่เข้าไปให้ได้แบบความจุมากที่สุดนะรวมไปถึงการตัด SIM tray ออกด้วยครับ ให้มันกลายเป็นโมเดลแบบ eSIM ซึ่งโมเดลที่วางจำหน่ายในทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยก็คือจะเป็นแบบ eSIM เท่านั้นนะครับ และในความพยายามที่จะทำให้แบตเตอรี่มันดีขึ้นไปอีกเนี่ยมันคือเรื่อง efficiency ด้วยครับ ซึ่งมันก็คือเรื่องชิปเซ็ตนะที่ iPhone Air เนี่ยใช้เป็น เอ สิบเก้า Pro ซึ่งมันก็เป็นชิปใน Series Pro นะครับ iPhone 17 Pro เนี่ยก็ใช้ชิปเป็น เอ สิบเก้า Pro เหมือนกันครับ แต่ว่ามันจะมีความแตกต่างอยู่นิดนึงก็คือ iPhone Air เนี่ยมันจะใช้เป็นแบบ bin chip นะ จี พี ยู จะหายไป core หนึ่งครับ รวมไปถึงชิปใหม่อย่าง เอ็น วัน ด้วยครับ ที่เป็น wireless chip แล้วก็ ซี วัน เอ็กซ์ นะครับ ที่อาจจะคุ้นๆจาก ซี วัน ใน iPhone สิบหก อี มันคือ modem chip ครับ รวมไปถึงในด้านซอฟต์แวร์เนี่ยก็มี Adaptive Power Mode ด้วยนะครับ บวกกับชิปใหม่อย่าง เอ สิบเก้า Pro แบบ bin chip ชิป เอ็น วัน ชิป ซี วัน เอ็กซ์ ทำให้ Apple เนี่ยเคลมว่า iPhone Air เป็น iPhone ที่ efficient มากที่สุดนะครับ หรือว่ากินแบตเตอรี่แบบ efficient มากที่สุดอะซึ่งแน่นอนว่าพอมันเป็นคำเคลมเนี่ยเราก็ต้องมาท้าพิสูจน์อีกทีในชีวิตจริงนะครับ ว่ามัน efficient ขนาดนั้นจริงไหมไอ เอ สิบเก้า Pro ที่เป็นชิปใหม่เนี่ยมันทำให้แบบมันกินแบตน้อยขนาดนั้นจริง ๆ หรือเปล่า แต่ว่าบนเว็บเนี่ย rating video playback time อ่ะมันอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงครับ หรือว่าสูงกว่า iPhone สิบหก อี อีกนะ ซึ่ง iPhone สิบหก อี เนี่ยมันมี battery life ที่บอมพอใจมาก ๆ เลย แล้วถ้า battery life ของ iPhone Air ทำได้ตามที่เคลมไว้จริง ๆ มันก็จะเป็นโทรศัพท์บางที่เยี่ยมเลยครับ ที่แบตเตอรี่เนี่ยถือว่ารับได้เลย แต่อีกส่วนหนึ่งของบอมก็ยังคาบแคลงใจอยู่นะครับ เพราะว่าผมพร้อมกับพูดถึง iPhone Air เลยเนี่ย ก็พูดถึง MagSafe Battery Pack ที่บางลงด้วยนะครับ ก็คือตั้งใจจะเอาให้มาใช้กับ iPhone Air เนี่ยแหละ ที่มันอาจจะไม่ได้ตรงความคาดหวังของผมเท่าไหร่เนี่ย มันคือเรื่องไซส์หน้าจอนะครับ ที่มันอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วครับ ซึ่งมันเป็นไซส์ระหว่าง iPhone รุ่นธรรมดากับรุ่น Pro Max อะตอนดูข่าวลือผมอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้ด้วยมั้งเพราะผม assume ว่าเขาจะแบบทำหน้าจอเท่าเดิม แล้วก็ให้มันแบบทั้งบางทั้งเบาไปเลย แต่ว่าพอมันเป็นหน้าจอแบบ หกจุดห้า นิ้วเนี่ยทำให้ไซส์มันใหญ่ขึ้นนิดนึงถูกป่ะในด้านความกว้างกับความสูงทำให้น้ำหนักของมันเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กรัมครับ หรือว่าจริง ๆ แล้วอะเบากว่า iPhone สิบหก อี แค่ สอง กรัมเท่านั้นเองอะผมนึกว่ามันจะเบากว่านี้นะ แต่ส่วนคุณภาพของหน้าจอเนี่ยก็โล่งใจนะครับ ที่ได้เป็นแบบ ProMotion หรือว่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น panel เดียวกับที่ใช้ในรุ่น Pro เลยครับ จุดอ่อนของ iPhone Air หรือว่าสิ่งที่อาจจะต้องเสียสละไปเพื่อแลกกับความบางเนี่ยมันก็คือเรื่องกล้องครับ ที่มันมีโมดูลกล้องแค่ตัวเดียวอะมันมีแค่เลนส์เดียวนะ เป็นเซนเซอร์ สี่สิบแปด ล้านแบบ Fusion Camera ครับ หรือว่าก็คือเป็น main sensor สี่สิบแปด ล้าน แล้วก็ crop เข้าไปเป็น Telephoto สอง เอ็กซ์ ได้ที่ สิบสอง ล้านครับคนที่เน้นเรื่องกล้องเนี่ย iPhone Air ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ครับ เพราะว่าปีนี้เนี่ย iPhone สิบเจ็ด Pro ก็ได้อัพเรื่องกล้องขึ้นมาเยอะด้วยนะ ซึ่งเดี๋ยวผมพูดถึง แต่ถ้าไปดูที่กล้องหน้าเนี่ย iPhone Air ก็จะได้เป็นกล้องหน้าใหม่ครับ ที่ Apple เรียกว่า Center Stage Camera นะ ซึ่งผมขอมาเล่าก่อนเลย เพราะว่ากล้องหน้าใหม่อันเนี้ยใช้ในทุกโมเดลเลยนะครับ ทั้ง iPhone 17 iPhone 17 Pro แล้วก็ iPhone Air กล้องหน้าตัวใหม่เนี่ยความละเอียดจะอัพไปเป็น สิบแปด ล้านแล้วครับ แล้วที่พิเศษเนี่ยมันคือเรื่องตัวเซนเซอร์ครับ ที่ aspect ratio เนี่ยปกติแล้วมันจะเป็นที่ สี่ ต่อ สาม ถูกป่ะ แต่ว่า Center Stage Camera เนี่ยมันจะทำให้เป็นแบบจัตุรัสนะทำให้เวลาเราถ่ายรูปเนี่ยเราสามารถ crop ได้แบบไม่สูญเสียความละเอียดได้ สี่ แบบเลยครับ หรือหมายถึงว่าถ้าเราต้องการถ่ายเซลฟี่เป็นรูปแนวนอนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องหันโทรศัพท์เป็นแนวนอนด้วยนะครับ เราสามารถตั้งโทรศัพท์ไว้เป็นแนวตั้งแล้วก็เซลฟี่ได้ แล้วก็ให้ตัวเซนเซอร์เนี่ยมัน crop ไปเป็น aspect ratio ที่เราต้องการแบบแนวนอนได้ครับ โดยที่ไม่สูญเสียความละเอียดไปนะ ซึ่งมันก็เป็นการอัปเกรดฮาร์ดแวร์กล้องหน้าที่มีประโยชน์นะ เพราะมันทำให้เวลาเราถ่ายรูปกล้องหน้าเนี่ยเราเปลี่ยนวิธีการถ่ายไปจริงๆอ๋อแล้วก็เรื่องที่ Titanium Finish มันเป็นแบบเงาอ่ะก็กังวลเหมือนกันนะ ว่ามันจะเป็นแบบรอยขนแมวเหมือนกับ Stainless Steel ในรุ่น Pro รุ่นก่อนๆหรือเปล่า เพราะว่าไทเทเนียมที่ Apple เคยทำมาใน สิบห้า Pro หรือว่า สิบหก Pro เนี่ยมันก็เป็นแบบด้านๆหมดเลยถูกปะมันยังไม่ได้มีแบบ finish เงาออกมา ก็แอบกังวลเรื่องรอยขนแมวนิดหน่อยนะครับ เพราะมันน่าจะเห็นชัดอยู่ แต่ว่าตอนใช้เนี่ยก็น่าจะใส่เคสอยู่แล้วนะครับเพราะผมรู้สึกว่าเคสอะมันทำให้มันดูดีไซน์สวยขึ้นไปอีกนะโดยเฉพาะเคสใสที่ผมบอกไปตอนแรกครับ แล้วเคสใสของ Apple เนี่ยเขาก็ทำมาสำหรับ iPhone Air ให้ด้านหลังเนี่ยมันหนาแค่ หนึ่ง มิลด้วยนะครับ มันก็ทำให้ยังรักษาความบางไว้ได้ หรือถ้าไม่อยากเพิ่มความหนาของตัวเครื่องเลย ก็มีเป็นแบบเคส bumper ด้วยนะครับ ซึ่งตัวเคสเนี่ยก็รองรับ accessory ใหม่ด้วยครับ มันคือ cross body strap นะ แล้วอีกโน้ตหนึ่งสำหรับ iPhone Air เนี่ยก็คือหลายๆคนคิดว่ามันเป็น hint ไปที่ iPhone รุ่น foldable นะครับ หรือว่า iPhone ที่พับได้อะเพราะว่าการที่ Apple Engineer ให้โทรศัพท์มันบางลงเรื่อยๆเนี่ยก็น่าจะเป็นการ เตรียมตัวเพื่อที่จะผลิตเป็นโทรศัพท์แบบจอพับได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ foldable phone หลาย ๆ อันเนี่ยก็คือตอนเปิดออกมาบางแค่ประมาณ สี่ มิลเท่านั้นเองนะ การที่พัฒนา tech iPhone ให้มันบางลงเรื่อย ๆ ได้เนี่ยก็เข้าใกล้ iPhone แบบ foldable มากขึ้นครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ราคาของ iPhone Air เนี่ยอยู่ที่เท่านี้นะครับ ซึ่งมันเริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ความจุเนี่ยเริ่มต้นเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกแล้วนะ ไม่ได้มีรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกแล้ว ถัดไปเรามาพูดถึง iPhone 17 Pro ดีกว่าครับ ซึ่งดีไซน์ของมันเนี่ยมันเป็นการ redesign หลุดจากกรอบเดิมตั้งแต่รุ่น iPhone สิบเอ็ด Pro สักทีนะครับ ดีไซน์ใหม่เนี่ยมันคือดีไซน์แบบ unibody นะครับ หรือว่าก็คือการเอาบล็อกอลูมิเนียมอันนึงเนี่ย แล้วก็ carve ให้มันเป็นโครงตัวเครื่องไปเลย แล้วด้านหลังเนี่ยก็แปะเป็น Ceramic Shield ทู ตรงที่เป็น wireless charge ไว้นะครับ ส่วนภายในตัวเครื่องเนี่ยก็ตามที่เราคาดการณ์เลยครับ ก็คือจะมีเป็น cooling system หรือว่าก็คือตัว vapor chamber นะครับ ที่จะมาจัดการความร้อนของตัวเครื่องเวลาใช้งาน ซึ่งหนึ่งในเหตุผลที่ Apple บอกว่าเปลี่ยนมาใช้เป็นอลูมิเนียม unibody แทนที่จะใช้เป็นไทเทเนียมเหมือนกับรุ่น Pro สอง รุ่นก่อนหน้าเนี่ย เพราะอลูมิเนียมเนี่ยมันเป็นวัสดุที่ดีกว่าในเรื่องของความร้อนตัวเครื่องนะ ซึ่งมันก็ทำให้สงสัยว่าอ้าว <laughs> แล้วทำไมรุ่น Pro สอง รุ่นก่อนหน้าเนี่ยใช้เป็นไทเทเนียมมาถูกป่ะ ซึ่งก็เข้าใจแหละว่ามันมีแบบข้อดีข้อเสียของมันนะครับ แต่มันก็แอบทำให้รู้สึกว่าสมมติใครที่อัพจาก สิบห้า Pro ไปเป็น สิบเจ็ด Pro หรือว่า สิบหก Pro ไปเป็น สิบเจ็ด Pro เนี่ยเราต้องแบบเปลี่ยนจากวัสดุไทเทเนียมไปเป็นวัสดุอลูมิเนียม มันก็แบบรู้สึกนิดนึง แล้วในเรื่องสีของตัวเครื่องเนี่ยผมก็แอบแปลกใจนิดนึงครับ เพราะมันมีให้เลือกแค่ สาม สีเท่านั้นเองอะมี Silver Cosmic Orange แล้วก็ Midnight Blue นะครับ หรือว่าก็คือขาวส้มแล้วก็น้ำเงินเข้มนะ ซึ่งทำไมไม่มีสีดำให้เป็นตัวเลือก คือบอมจะแบบเสียใจมากกว่านี้มาก ถ้าบอมไม่ได้แบบตั้งใจมาก่อนแล้วว่าปีนี้บอมจะใช้โทรศัพท์สีอ่อนนะ เพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าเออ น่าจะเลือกเป็น Natural Titanium เพราะว่าชอบตอน iPhone สิบห้า Pro แล้วก็ตอนใส่เคสเนี่ยใส่เป็นเคสสีเข้มตัดกับ iPhone สีอ่อนแล้วมันแบบดูดีกว่านะ iPhone สีดำเนี่ยมันแบบแอบใส่เคสยากสวยที่สุดคือเออเคสใสนะ จากทั้ง สาม สีเนี่ยมันก็คงจะเลือกเป็นสี silver นะครับ แต่ว่าก็งงว่าทำไมมันไม่มีสีดำออกมาให้เห็น แล้วก็ให้มันเป็น option นะแล้วการที่ดีไซน์มาเป็นแบบอลูมิเนียม unibody เนี่ยก็ทำให้สามารถฟิตแบตเตอรี่ที่ความจุมากขึ้นเข้าไปได้อีกนะครับ รวมไปถึงการที่ใช้เป็นชิป เอ สิบเก้า Pro ด้วย ซึ่งอันนี้เป็นแบบตัวเต็มแล้วนะทำให้ battery life เนี่ยมันก็อยู่ได้นานมากกว่า iPhone สิบหก Pro รุ่นก่อนซะอีก จากเรตติ้งเนี่ยก็ดูอยู่ได้นานกว่า iPhone สิบหก Pro เยอะครับ แล้วเกรดที่ทำให้เป็นรุ่น Pro เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องกล้องครับ ที่กล้องทั้ง สาม ตัวด้านหลังเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านหมดแล้วครับ เป็นแบบ Fusion Camera หมดด้วย ซึ่งก็ทำให้ตัวเลนส์ Telephoto เนี่ยสามารถซูมแบบ Optical ไปได้สูงสุดที่ แปด เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ดิจิตอลเนี่ยซูมได้สูงสุด สี่สิบ เอ็กซ์ ด้วยกันครับ แล้วก็โล่งใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่รุ่น สิบเจ็ด Pro กับ สิบเจ็ด Pro Max เนี่ยได้กล้องเหมือนกันนะ ไม่ได้มีอะไรที่กักไว้ให้แค่ สิบเจ็ด Pro Max อย่างเดียว แล้วกล้องหน้าของ iPhone สิบเจ็ด Pro กับ iPhone สิบเจ็ด Pro Max เนี่ยก็ได้เป็นแบบ Center Stage สิบแปด ล้านที่อัพมาใหม่เช่นกันครับ และด้านวิดีโอเนี่ยสิ่งที่ได้มาใหม่จะเป็น ProRes RAW กับ Genlock ครับ ซึ่งส่วนตัวบอมเนี่ยไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้ขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันก็เป็น video capability ที่ทำให้ Professional เนี่ย ใช้งานได้มากขึ้นครับ แต่ว่าส่วนตัวบอมน่าจะไม่ได้ใช้นะ ในด้าน Accessory เนี่ยก็ introduce วัสดุใหม่ด้วยครับ เรียกว่า Tech Woven ก็คือแก้ตัวจาก Fine Woven มานะ ก็จะเป็นวัสดุที่ทนกว่า Fine Woven ครับ น่าจะทนรอยขีดข่วนอะไรพวกนี้ได้ดีกว่านะ และนี่คือราคาของ สิบเจ็ด Pro กับ สิบเจ็ด Pro Max ครับ ซึ่งทั้ง สอง รุ่นเนี่ยก็จะเริ่มความจุที่ สองร้อยสิบหก กิกทั้งคู่แล้วนะ ไม่ใช่เหมือนก่อนรุ่นหน้าที่เฉพาะรุ่น Pro Max เท่านั้นที่จะเริ่มแค่ สองร้อยห้าสิบหก กิก ซึ่งการที่รุ่น Pro ธรรมดามันไม่มี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ย นอกจากการที่เขาจะบอกว่าโอ้ คนที่ใช้รุ่น Pro เนี่ยน่าจะใช้ความจุมากขึ้นแล้วบอกว่านั่นน่าจะเป็นเรื่องการชนราคากันด้วยนะครับ เพราะว่าในรุ่นก่อนหน้าเนี่ยอย่าง สิบหก Pro หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกราคามันอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ซึ่งถ้า สิบเจ็ด Pro มันยังมีราคานี้อยู่เนี่ย มันจะราคาเท่ากับ iPhone Air ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกทันทีครับ มันจะทำให้แบบเราต้องมีdilemma แล้วก็เลือกยากอีกว่า iPhone สิบเจ็ด Pro หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกหรือว่า iPhone Air แบบ สองร้อยห้าสิบหก กิกในราคาเท่ากัน ถ้าไปเรามาพูดถึง iPhone 17 นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดเลยครับ เพราะถ้าไม่นับเรื่องที่ดีไซน์มันหน้าตาเหมือน iPhone สิบหก เลยเนี่ย ทุกเรื่องมันดีขึ้นหมดเลยครับทำให้มันคุ้มขึ้นเยอะ อย่างแรกเลยคือเรื่องหน้าจอนะครับ ที่ผมแอบเซอร์ไพรส์นิดหน่อย เพราะว่า iPhone 17 รุ่นธรรมดาเนี่ยได้หน้าจอ หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์สักทีครับ ก็คือโดนล้อมาตั้งนานอะตัว panel หน้าจอของ iPhone 17 เนี่ยจะได้เป็น panel เดียวกับ iPhone สิบเจ็ด Pro แบบเป๊ะๆเลยนะครับ ซึ่งมันทำให้ iPhone สิบเจ็ด รุ่นธรรมดา น่าจะน่าใช้มากขึ้นมากครับ คือที่ผ่านๆมาหนึ่งในเหตุผลหลักๆ เลยที่คนอัพจากรุ่นธรรมดาไปเป็นรุ่น Pro เนี่ยมันคือเรื่องหน้าจอครับ หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์หรือว่าหน้าจอที่เฮิร์ตซ์สูงขึ้นมาหน่อย การที่หน้าจอของ iPhone สิบเจ็ด กับ iPhone สิบเจ็ด Pro มันแบบเป็น panel เดียวกันเป๊ะๆแล้วเนี่ยมันทำให้เหตุผลที่คนอยากจะอัพไปรุ่น Pro เนี่ยมันแอบน้อยลงครับ ถ้าไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องกล้องจริงๆอะซึ่งกล้องบน iPhone สิบเจ็ด เนี่ยก็ไม่ได้แย่เลยครับ ได้อัปเกรดมาเหมือนกัน ก็คือเป็นกล้องคู่แบบ สี่สิบแปด ล้าน จะเป็นกล้องหลัก สี่สิบแปด ล้าน Ultra Wide สี่สิบแปด ล้านครับ ที่ขาดไปจากรุ่น Pro เนี่ยก็คือจะเป็นกล้องเลนส์ซูมไกลเฉยๆ กล้องหน้าก็ได้เป็น สิบแปด ล้าน Center Stage ที่อัพมาใหม่เหมือนกันครับ ตัวชิปก็ตามสูตรเดิมครับ ก็จะได้เป็น เอ สิบเก้า รุ่นธรรมดานะ แต่ว่าอย่างที่บอมบอกมาทุกครั้งก็คือ performance ใน iPhone เนี่ยเราไม่ได้ใช้ถึงมันขนาดนั้นอยู่แล้วอะทำให้ในชีวิตประจำวันเนี่ย performance ที่เรารับรู้ได้ของ เอ สิบเก้า กับ เอ สิบเก้า Pro มันไม่ได้ต่างกันนะ และที่สำคัญที่สุดเลยมันคือเรื่องราคาครับ ที่ iPhone สิบเจ็ด รุ่นเริ่มต้นที่ตอนนี้ความจุเนี่ยมันเริ่มที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกแล้ว ราคามันยังอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ได้กล้องที่ดีขึ้นทั้งหน้าทั้งหลัง ได้หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์สักทีแล้ว แล้วก็ความจุได้เพิ่มขึ้น สอง เท่าเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกในราคาเท่าเดิม คือมันเป็นดีลที่คุ้มมากๆครับ แต่พอ iPhone สิบเจ็ด มันออกมาราคาเท่านี้ สเปคที่เพิ่มขึ้นแบบนี้เนี่ย รุ่นหนึ่งที่ผมต้องบอกว่า อาร์ ไอ พี เลยก็คือ iPhone สิบหก อี ครับ คือช่วงหลังๆเนี่ยผมเพิ่งมาใช้มากขึ้นแล้วก็ชอบมันมากขึ้นเองอะแล้วผมก็ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ iPhone สิบหก อี ไป สอง คลิปด้วย คือที่ผมพูดในคลิปพวกนั้นน่ะก็ยังเป็นจริงอยู่ครับ แต่แค่เรื่องความคุ้มค่าเนี่ย มันไม่ make sense แล้วอะบอมแนะนำมันไม่ได้แล้วครับ คือถ้าเทียบราคา iPhone สิบหก อี กับ iPhone 17 ในความจุเท่ากันเนี่ย gap ราคามาเหลือแค่ สามพัน บาทแล้วครับ จากเดิมเนี่ย เจ็ดพัน บาทในตอนที่เทียบกับ iPhone สิบหก รุ่นธรรมดาครับ แล้ว iPhone สิบหก เนี่ย สเปคมันต่ำกว่า iPhone 17 ด้วยนะ คือเราได้โทรศัพท์ที่ดีขึ้นในราคาที่แบบ gap ห่างน้อยลงอะยังไงก็เลือก iPhone 17 คุ้มกว่าแน่ๆนะครับ ถ้าไปเรามาพูดถึง AirPods Pro รุ่นที่ สาม ครับ ซึ่งก็ได้ดีไซน์ใหม่เช่นกันนะ ก็คือจะเป็นดีไซน์ที่ใส่หูแล้วฟิตได้ดีมากขึ้นเหมือนกับตอนที่เขา engineer AirPods สี่ เลยที่เอาหูคนประมาณหมื่นคนเนี่ยมา mapping นะครับ แล้วก็พยายามทำดีไซน์ให้มันแบบฟิตหูคนมากที่สุด และใน AirPods รุ่นนี้เนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่อง fitting มากๆครับ อย่างตัวจุกหูฟังเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นแบบ Foam Infused Ear Tips นะ ซึ่งในกล่องเนี่ยก็จะมีมาให้ ห้า ไซส์ด้วยกันเลยครับ ก็คือจะให้เป็นฟิตที่ดีที่สุดนะ นอกจากนั้นเนี่ยตัวหูฟังยังได้เรตติ้งแบบ Official เป็น ไอ พี ห้าสิบเจ็ด ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยทั้งเรื่อง fitting ทั้งเรื่องกันน้ำเนี่ยเพราะว่าอยากให้ใส่ออกกำลังกายครับ เพราะฟีเจอร์ใหม่ใน AirPods Pro สาม เนี่ยมันคือการวัด heart rate ได้ด้วยนะ คือเราสามารถมาเปิด Fitness App แล้วก็เริ่มจับ Workout ด้วยหูฟัง AirPods ของเราอย่างเดียวได้เลยอะแต่ Data ที่ track ได้เนี่ยก็คือจะมีแค่เรื่อง heart rate กับกิโลแคลที่ burn ไปได้นะ ซึ่งมันดูเหมือนว่าตัว heart rate เนี่ยมันจะจับแบบตลอดเวลาด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้บอม concern เรื่อง battery life นิดนึงอะว่ามันจะแบบกินแบตเยอะขึ้นไหมเนี่ยและฟีเจอร์หนึ่งที่เจ๋งเนี่ยคือ Live Translation นะครับ ซึ่งมันก็ทำให้หูฟังแปลภาษาหลายๆอันเนี่ยน่าจะอวสานหรือเปล่านะ ฟีเจอร์นี้ก็คือ integrate กับ Apple Intelligence นะครับ ถ้าสมมติเราใส่หูฟังคนเดียวเนี่ยก็คือจะสามารถฟังสิ่งที่คนอื่นพูดเป็นภาษาอื่นได้แล้วเราก็จะเข้าใจ แล้วเวลาเราพูดเนี่ยก็โชว์ผ่านโทรศัพท์ได้นะครับว่าเออเรากำลังพูดอะไรอยู่เปลี่ยนแปลงแปลเป็นภาษาเขา แต่ว่าถ้าสมมติเราใส่ AirPods Pro สาม แล้วก็ใช้ฟีเจอร์ Live Translation ทั้งสองคนเนี่ยมันคือการ Live Translate จริงๆอ่ะหมายถึงว่าถึงแม้ว่าเราจะคุยคนละภาษากันเนี่ยเราก็จะเข้าใจกันนะครับเพราะมันจะคอยแปลตลอด ในเรื่องคุณภาพเสียงเนี่ยเขาบอกว่า เอ เอ็น ซี จะตัดเสียงรบกวนออกไปเนี่ยได้มากกว่า AirPods Pro สอง สอง เท่าเลยครับ ซึ่งส่วนตัวบอมเนี่ยไม่ได้แบบคิดว่าเป็นอัปเกรดที่บอมแบบมองหาขนาดนั้น เพราะว่า AirPods Pro สอง เนี่ย เอ เอ็น ซี มันดีอยู่แล้วอะสิ่งที่บอมอยากได้มากกว่าเนี่ยคือคุณภาพเสียงที่ได้ยินครับให้มันดีขึ้น ซึ่ง AirPods Pro สาม เนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะอัปเกรดเรื่องเบสให้ดีขึ้น แล้วก็ Soundstage ที่กว้างขึ้นหน่อย แล้วก็ต้องรอฟังครับว่าของจริงมันจะอัปเกรดขึ้นเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ราคาเท่าเดิมนะครับ ถัดไปเรามาพูดถึง Apple Watch ครับ ซึ่งออกมาใหม่ สาม รุ่นด้วยกันนะ ก็คือ Apple Watch Series สิบเอ็ด Apple Watch SE สาม แล้วก็ Apple Watch Ultra สาม ครับ ในทุกรุ่นเนี่ยจะมีฟีเจอร์ใหม่ สอง อย่างครับ ก็คือจะเป็นเรื่อง Heart Health หรือว่าการตรวจจับ Hypertension นะครับ หรือว่าเรื่องความดัน กับฟีเจอร์ Sleep Score นะครับ ก็คือจะให้คะแนนการนอนเราว่าเมื่อคืนเรานอนเป็นยังไงบ้าง ก็จะคล้ายๆกับ Fitness Tracker ตัวอื่นเลย ในด้านฮาร์ดแวร์เนี่ย Series สิบเอ็ด จะได้หน้าจอที่แข็งแรงขึ้นนะครับ กว่า Series สิบ แล้วก็แบตเตอรี่ที่อยู่ได้นานขึ้นครับ ที่เขาเคลมว่าเป็น all day battery life นะ ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ส่วน เอส อี สาม อันนี้บอมคิดว่าได้อัปเกรดเยอะมากครับ ก็คือจะได้ always on display แล้ว หรือว่าเวลาดูหน้าปัดเนี่ยก็คือจะมีเวลาขึ้นอยู่ตลอดเวลาแล้วนะ แล้วก็ได้ชิปข้างในเป็น เอส สิบ ครับ สามารถใช้ gesture แบบ double tap หรือว่า Restrict ได้ ส่วน Apple Watch Ultra สาม เนี่ยก็ได้อัปเกรดหน้าจอครับ หน้าจอจะใหญ่ขึ้นในขนาดหน้าจอที่เท่าเดิมนะ ก็คือจะขอบเล็กลง แล้วก็ตัว panel เนี่ยจะเป็น แอล ที พี โอ สาม แหละ Product ใหม่ที่ออกใน Apple Event เนี่ยก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบอันไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้ครับ แล้วก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe bomyanapat ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ